เกษตรอินดี้ทรัพย์สมบัติฟาร์มนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ จะพาเดินเก็บตัง ตามเนี่ยครับ อันนี้เป็นข้างทางรถไฟนะครับ เนี่ยครับ ตังอยู่ในอากาศเต็มเลยนะครับ ที่ไหนก็มีตังนะครับ โอ้ยตังเยอะจริงๆครับ เนี่ย ดูดิริมทางรถไฟเนี่ย เนี่ยก็ประมาณสักผมตีประมาณสักแสนเป็นแสนสองแสนนะครับ เนี่ยจากนี้ไปนู่น ตังนะครับ ทุกคนมองเห็นไหมครับตังอ่ะ มองเห็นตังกันหรือเปล่า ถ้าวันไหนคุณมองเห็นตังนะครับ วันนั้นคุณรวยแน่นอนครับ เนี่ยในทุ่งนามีไหมครับตังมีไหมครับ ไม่ใช่ต้นข้าวนะครับ เนี่ยตังทั้งนั้นเลยนะครับ ทุกคนอยากรู้หรือยังครับว่ามันคืออะไรครับ หรือว่าจะคิดค่าสอนดี อยากรู้ไหมครับ เนี่ยครับ ตังทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ตกงานหางานทำไม่ได้นะครับ อยู่บ้านเรานี่ตังเยอะแยะเลยครับ ไม่จำเป็นต้องไปหางานทำที่อื่นนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็นต้น หน้าแมวนะครับ เนี่ย ป่ากุมกอนะครับ เนี่ย ป่ารากเดียวนะครับ อันนี้เป็นป่ารากเดียวสวยๆเลยนะครับต้นเนี้ยเนี่ยสวยมากเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย ใบเนี่ยครับต้น หน้าแมวนะครับ ขายได้ทุกต้นเลยนะครับ เนี่ยต้นไม้นะครับ เอาแล้วเราจะไปขายที่ไหน คือคนเรายังไม่มีทักษะในการขายนะครับ ไม่คือสิ่งที่มันยังไม่รู้เฉยๆครับว่าเราจะขายยังไง คือต้นไม้ใช่ไหมครับ ตอนนี้เราก็ อุปกรณ์การสื่อสารอะไรมันขายได้หมดแล้วครับ ไม่ต้องไปออกไปขายที่ไหนครับ อยู่บ้านก็ขายได้ครับ คือหนึ่ง เราต้องรู้ทักษะในการขายก่อน แล้วต้นไม้มันจะขายยังไง ก็เข้ากลุ่มครับ search ไปหาว่าต้นไม้ตอไม้หรืออะไรเกี่ยวกับไม้เดี๋ยวก็ขึ้นครับ แล้วก็จะมีบอนไซครับ เป็นกลุ่มบอนไซ แล้วเราก็เรียนรู้ได้ครับว่าเขาเล่นต้นอะไรบ้าง เราสามารถหาต้นอะไรขายได้บ้าง เนี่ยครับ ขอแค่หาต้นตอสวยๆนะครับ ก็ขายได้นะครับ อันนี้เป็นต้นตะแบกนะครับ เนี่ยสวยมากเลย เนี่ยตะแบกกลุ่มกอนะครับ อันนี้ ตะแบกกลุ่มกอรากใต้ดินนะครับ สวยสวยมากตัวนี้ผมขายประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะขุดนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ยังไงก็ขายได้ครับ เอาไปวันนี้เอาไปขายไม่ได้ เดี๋ยวสักวันก็ขายได้ครับ เราสร้างไปเรื่อยๆ ถ้ามันสวย เดี๋ยวก็ต้นเป็นหมื่นเป็นแสนได้ครับ แค่นี้แหละครับ ฝากทุกคนแชร์ด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วผมจะมาแนะนำวิธีการหาตังค์เยอะแยะ โอ้เดี๋ยวลืม ในทุ่งนามีอะไร ที่จะทำให้เรามีตังค์ได้ นี่ครับ ลูกปลาช่อน ตักไปเลยครับ ไปฝึกกินอาหารสักเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งเราตักได้สัก10,000ตัว เราตีไปเราขาย ตัวละ2.50 บาท เป็นเงินเท่าไหร่ครับเดือนหนึ่งต่อเดือน แค่นั้นแหละครับ เห็นไหมครับ เงินเยอะแยะครับ อยู่บ้านลอยเต็มอากาศเลยนะครับ อ้าวเราจะขายที่ไหนอ้าว เครื่องมือสื่อสารมันเยอะครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องออกไปขายที่ไหนครับ ขอแค่คุณมีความจริงใจและซื่อสัตย์กับลูกค้าครับ เงินวิ่งเข้ามาคุณเองครับ แค่นี้แหละครับ ขอบคุณมากครับ